อ้าวใกล้ๆกัน กับโบสถ์ มันมีทางลอดนี่ ก็ทำ เป็นด้านบนมันเหมือนสะพานชั้นสอง แล้วมีต้นไม้ ด้านบนก็มีร่มเงา เราทะลุตรงนี้ไปได้ เมื่อกี้นั่นเองตึกที่เราผ่านมา ว้าว ดอกไม้ทุกคน งดงามมากเลย เห็นไหมคะ โอ้ สวยมากเลย แล้วก็มี อันใหญ่ๆกระถางใหญ่ๆเทซี่จะพามาดูตรงนี้ด้วย โอ้ ข้างๆนี่ เป็นไงคะ เป็นไงคะทุกคนโอ้ทิวลิปดอกไม้สลับสี ปลูกซ้อนๆกันปลูกแบบนี้เลยค่ะ ปลูกซ้อนๆกันแบบนี้เลยมีต้นกล้วยด้วยด้านนู้นเห็นไหมคะ นะคะปลูกสลับสีซ้อนๆกันแบบนี้เลย เป็นทุ่งเลยนะคะ นี่ก็สูงสูงเลย เลยหัวเข่าเทสซี่อีกอะ กระบะเขา เนี่ยค่ะทุกคนเป็นสำนักงาน นะคะ สวยมาก